3 2 1 action
เราจะมาเล่น Clash of Clans กันนะครับ อันนี้เราจะมาอยู่ในโหมด Guild War นะครับ เราจะใช้มังกรเป็นหลักนิดหน่อย นะครับ ผมจะบุกทางด้านนี้ แต่ ผมขอให้บุกผมได้ชนะนะครับ ผมต้องบุกชนะให้ได้
โจมตี
อันหนึ่ง เดี๋ยวก่อน โอเค Attack ตึงตะดะดึง
attack เลยลูก
ตึงดึงดึงดึงตะดะดึง ผมจะลอก
อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราอัพบ้านที่สร้างมาที่สร้างมังกรได้
โอ้โห สวยแล้วมังกรมามีเอกมามีมังกร
แล้วสู้ไหวไหมล่ะ
พอได้อยู่ได้อยู่
จากการมังกรโดยชนะธนูเลยได้ไหม
น่าจะได้รอมันมาทาง
รอไปไกลๆสิรอให้มันห่างๆกับหอวิสาหน่อย
เอ็กโป
เออโอเค โอเค
น่าจะได้นะขอให้ได้นะครับ
เอาช่างมันไปตรงนั้น ปล่อยหูเหลืองไว้ก่อนสิ
โอ้ย เอาใช่ ไม่เป็นไร ได้อยู่นะพี่บุกเลยนะ
บุกเลยบุกเลย
ผมมังกรเลยละ ปู
ไม่จัดการหอ defense ก่อนล่ะ
มันจัดการได้ยังไงครับพ่อ เพราะมันออกไอ้เฟรมมันอยู่ข้างใน มันไม่ให้คิวไปเลย
โอเคจากพอไอหอ defense เสร็จปุ๊บปล่อยนางฟ้าเลย
โอเคไปนะฟ้า
นางฟ้าเลย เดี๋ยวพอมันอยู่ที่หอที่ตัวเอฟโแล้วก็ปล่อย
มัง
น้ำยาตีสายฟ้านะ
น้ำยาตีเร็ว
น้ำยาตีเร็ว
มังกรเหลือประมาณ3ตัว
ขอดูหน่อยขอดูมังกรหน่อย
นี่ครับ ตอนนี้กำลังบุกอยู่นะครับ จะใช้น้ำยาฮิวแถวๆนี้ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มังกรอยู่
เดี๋ยวขอดูมังกรตัวที่มีสามตัวอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อมังกรตอนนี้เราเหลือ2ตัวตรงนี้และอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ
เออ ตัวนั้นปล่อยมันขอดูตรงสองตัวหน่อยขอดูตรงสองตัวไว้
นี่ครับต้องใช้น้ำยาฮิวแล้วไหมครับ
อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
น้ำยาฮิวเลยไหมเนี่ยพ่อน้ำยาตีเลยกับน้ำยาฮิว
อย่าเพิ่ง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  นั่นแหละน้ำยาฮิว
ฮิว
โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง น้ำยาตีเลยอย่าเพิ่ง
โอ้ยได้ดาวไหมเนี่ย
ไม่ทัน
โถ่
ไม่เป็นไรครั้งแรกคนเรามันก็มี
ค่ะ
ต้องมีประสบการณ์มีการเรียนรู้
ใช่
อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมหรอก
บ๊ายบาย